คือลูกชายยังแซวอยู่
อ๋อเห็นเห็นเฟซอยู่เห็นอยู่
แม่เป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> นะครับเอ่อวันนี้เรามา ติดตามนะครับเอ่อแปลงของพี่สุที่เอ่อบางโพตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ นะครับผมก็อันนี้คือเจ้าของนานะครับผมพี่สุนะครับ ใช้ปุ๋ยเรดลาวาแร่ภูเขาไฟนะครับผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับผม เดี๋ยวเรามา คุยกับพี่สุนะครับผมว่า หลังจากที่หมักด้วยเทนเดอร์ไปแล้วนะครับแล้วก็ทำการหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ หว่านข้าวได้สิบห้าวันสิบห้าวันนี้ที่สิบหกเนาะพี่สุ
จ้ะ
สิบหกแล้วนะครับ
บอกวันนี้จ้ะ
สิบหกวันนี้เราก็มาหว่านปุ๋ยครั้งแรกนะครับ กับแปลงนากี่ไร่พี่สุ
สี่สิบไร่จ้ะ
สี่สิบไร่นะครับสี่สิบไร่นะครับหว่านข้าวไป ใช้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ทำข้าวแปดหนึ่ง
เอ่อขอแปดหนึ่งนะครับผมเอ่อไร่ละหนึ่งลูกเนาะนะครับหว่านข้าวไร่ละหนึ่งลูกเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ค่ะ
อ่าอันนี้คือแปลงพิสุนะครับนะครับผม ที่หว่านข้าวขอแปดหนึ่งนะครับไร่ละหนึ่งลูกเนาะอันนี้คือหมักด้วยเทนเดอร์ไปแล้วนะครับประมาณสิบห้าวันใช่ไหมครับที่ที่หมักไปเนาะหมักสิบห้าวัน
ค่ะ ข้าว
นะครับหมักเทนเดอร์นะครับ แต่ดูข้าวยังเขียวอยู่เลยนะครับยังเขียวอยู่เลยนะครับ นะครับเอาวันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับมาหว่านปุ๋ยรอบแรกด้วยอ่า พี่ตุใช้อะไรบ้างครับ
ก็ใช้ภูเขาไฟหรือว่าปุ๋ยใบหยกของเราเนี่ยแหละค่ะผสมกับเคมี
ครับผมเคมีครับผม
แล้วก็สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แล้วก็สิบแปดสี่สิบหกศูนย์
อัตราส่วนต่อไร่ประประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าถ้าเป็นเคมีก็ ห้ายี่ห้าห้า แต่ถ้าของเรดลาวานี่ก็ใส่สิบไร่ใส่สี่ลูก
สิบไร่ใส่ตีลูกนะครับนะครับผม นะครับเดี๋ยวอันนี้คือปุ๋ยเม็ดลาวาของเราเนาะเม็ดจะเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
นะครับผม นะครับ อันนี้หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วจะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ นะครับผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับ นะครับ โอเค